ในหน้าที่ 17 นะครับหน้าที่ 17เรามาดูหัวข้อที่ 1.4 นะครับ เรื่องชีวจริยธรรมนะครับ คำถามนำนะครับชีววิทยาสัมพันธ์กับจริยธรรมหรือไม่นะครับอย่างไร นะครับ จากที่เราได้กล่าวมานะครับว่าวิชาชีววิทยานั้นเป็นวิชาที่ มีประโยชน์อย่างมากนะครับทั้งในแง่ของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับทั้งในแง่ของลักษณะทางการแพทย์นะครับ ที่สามารถเอาความรู้เหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะได้องค์ความรู้เหล่านั้นมานะครับเราอาจจะต้องมีการทดลองใช่ไหมครับมีการทดลองมีการศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์นะครับและบางทีเราอาจจะต้องใช้ตัวทดลองที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือว่าเราต้องใช้ subject นะครับหรือตัวที่ถูกศึกษานี่ฮะ ซึ่งก็คือตัวของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับซึ่ง บางทีนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองก็อาจจะ ไม่ได้คำนึงถึง ชีวิตคุณค่าทางชีวิตคุณค่าทางจิตใจของ สิ่งมีชีวิตที่ถูกทดลองนะครับอันนั้นก็จะเป็นการกระทำที่เราเรียกว่าขาดจริยธรรมนะครับขาดจริยธรรม ทางวิชาการแล้วก็ขาดจริยธรรมทาง สิ่งมีชีวิตนะครับทางเราเรียกว่าขาดจริยธรรมทางชีวิตนะครับเราเรียกว่าการขาดจริยธรรมหรือว่าขาดจรรยาบรรณในการทดลองนั่นเองนะครับเพราะว่าหลักการในการทดลองนะครับก็คือผู้ที่ใช้สัตว์ทดลองนะครับจะต้องคำนึงถึงคุณค่าของสัตว์นะครับแล้วก็ตระหนักว่าสัตว์นั้นก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเจ็บ รู้สึกทรมานนะครับ เราก็ต้องคำนึงด้วยว่าสัตว์ นะครับก็ต้อง รู้สึกเจ็บหรือรู้สึกทรมานเช่นเดียวกับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่า เพราะสัตว์ก็มีอวัยวะรับความรู้สึกนะครับเหมือนกันกับเรานะครับ ทีนี้ก็จะมีประเด็น ต่างๆมากมายนะครับประเด็นต่างๆเยอะมากมายที่ปัจจุบันนี้ มีการถกเถียงกันนะครับอย่างเช่นปัจจุบัน เราควร มีการตัดต่อพันธุ์พืชหรือไม่นะครับ หรือไม่เราควรมีการโคลนหรือไม่นะครับ เพราะว่าการโคลนนะครับอาจจะทำให้เอมบริโอ ที่เกิดมานะครับ มีลักษณะทุกอย่างที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตต้นแบบใช่ไหมครับ สมมติว่าสิ่งมีชีวิตต้นแบบตอนนั้นป่วยนะครับป่วยแล้วต้องการอวัยวะบางอย่างนะครับ แล้วเราก็โคลนมนุษย์ที่มีลักษณะคล้ายกับเราขึ้นมาใหม่แล้วเราก็หลังจากมนุษย์พอเติบโตขึ้นเราก็ตัดต่ออวัยวะของมนุษย์โคลนนี่ออกมาใส่ให้เรา คำถามที่ตามมาคือมนุษย์ที่ถูกโคลนขึ้นนั้น นะครับมีชีวิตจิตใจเหมือนกับเราหรือไม่นะครับหรือว่าจัดเป็นมนุษย์คนหนึ่งหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายเอาอวัยวะจาก มนุษย์โคลนคนนั้นนะครับมาใส่เราจะถือว่าเป็นการ ฆาตกรรมหรือว่าเป็นการกระทำความผิด ต่อจริยธรรมหรือกระทำความผิดทางกฎหมายหรือเปล่า นะครับเพราะว่าคนที่เกิดขึ้นมาใหม่บางคนก็คิดก็ให้ความเห็นว่าก็คือมนุษย์คนหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่บางคนก็ให้ความหมายว่า มนุษย์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นไม่ได้จัดเป็นมนุษย์ที่แท้จริงนะครับเพราะว่าไม่ได้มีจิตใจเหมือนกับมนุษย์ที่แท้จริง นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการโต้เถียง ในประเด็นนี้อยู่นะครับ หรือไม่ในการเพิ่มผลผลิตทางอุตสาหกรรมนะครับทางการเกษตรนะครับ ปัจจุบันเราก็ทราบดีว่า ในขณะที่ประชากรของมนุษย์นั้นมีการเพิ่มจำนวนมากนะครับแต่อาหารนั้นมีการเพิ่มจำนวน ในอัตราส่วนในสัดส่วนที่น้อยกว่านะครับ คำถามคือถ้ามนุษย์ยังคงเพิ่มจำนวนต่อไปส่วนอาหารยังคงเพิ่มจำนวน ช้านะครับเพิ่มจำนวนช้าไม่ทันความต้องการของมนุษย์ ผลก็คืออาจจะทำให้มนุษย์ขาดแคลนอาหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น จึงเกิดเทคโนโลยีต่างๆมากมายที่ปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับปรับปรุงพันธุ์พืชเพื่อทำให้มนุษย์ได้ผลผลิต ขึ้นมาตามความต้องการ นะครับแต่สิ่งที่เราทำไปอย่างเช่นเราปรับปรุงพันธุ์พืชไปเรา เร่งผลผลิตทางการเกษตรมากไป ผลก็คือจะกระทบกับ คุณภาพชีวิต หรือสุขภาพของผู้บริโภคหรือเปล่า นะครับบางทีการฉีดสารเร่งเนื้อแดงในสุกรนะครับแล้วก็ เอามาบริโภคนะครับก็อาจจะทำให้คนที่บริโภคเนื้อแดงเหล่านั้นได้รับอันตรายได้ นะครับหรือไม่ลูกชิ้นที่ใส่สารบอแรกซ์นะครับ มีประโยชน์อย่างไรทำไมเราถึงต้องใส่ นะครับมีประโยชน์หรือไม่นะครับหรือทำให้เกิดพิษหรืออันตรายต่อผู้บริโภคหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากเราเอาความรู้ทางชีววิทยามาใช้นะครับ เพื่อ พัฒนานะครับเราก็ต้องคำนึงว่า สิ่งเหล่านั้นมันมี พิษภัยหรือว่ามันมีผลเสีย ต่อคนอื่นหรือไม่อย่างไรซึ่งก็คือเป็นประเด็นทางจริยธรรมนะครับนั่นเอง